วันนี้นะฮะจะขอเอาใจนะครับพ่อบ้านสายซิ่งทุกๆคนกันเลยนะครับกับเจ้าตัว SUV นะฮะไซส์เล็กขาโหดตัวนี้นะครับกับเจ้าตัวนะฮะ Audi นะครับ RS Q3 Sportback คันนี้นะครับคันนี้เลยฮะบอกเลยว่าค่าตัวเขาเนี่ยราคา 4 ล้านเกือบเกือบ 5 ล้าน ถามว่าทำไมค่าตัวเขาถึงสูงขนาดนั้นครับเนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่น High Performance แล้วนะครับแล้วที่สำคัญเองเนี่ยในส่วนของตัวรุ่นนะครับที่ขึ้นต้นด้วย RS เนี่ยมันมีอะไรหลาย ๆ อย่างฮะที่แตกต่างจากคันอื่น ๆ นะครับ เนื่องจากว่าถ้าเป็นรุ่นทั่ว ๆ ไปเนี่ย ถ้ามันเป็น Q3 ปกติ หรือเป็น Q3 Sportback นะครับ มันก็จะเป็นตัว Standard แต่ตอนนี้พอมันขึ้นต้นด้วย RS แล้วเนี่ยนะครับ มันจะมีในส่วนของตัว High Performance นะครับ แล้วช่วงล่างเนี่ยเขาเซตมาเพื่อการขับขี่โดยเฉพาะ รวมไปถึงนะฮะในเรื่องของตัวขุมพลังของเขานะฮะก็มหาศาลเลยทีเดียว และที่สำคัญนะฮะในเรื่องของการแต่งฮะชุดแต่งเนี่ยดุดันนะครับเป็นพิเศษเลยทีเดียวนะครับโอเคคันนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูฮะว่าสิ่งที่เขาโดดเด่นเลยฮะ กระจังหน้าฮะกระจังหน้าขนาดใหญ่นะฮะสีดำเงานะฮะในส่วนนี้นะครับแล้วก็มาพร้อมกับสัญลักษณ์ครับ Audi Ring นะฮะสีดำนะครับรวมไปถึงฮะนี่เลยฮะ สัญลักษณ์นะครับ RS Q3 นะฮะตัวนี้นะครับสีดำเงาเช่นเดียวกันนะครับไฟหน้าฮะเป็นไฟหน้าแบบ Matrix LED แล้วเรียบร้อยนะฮะเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ เปิดปิดไฟสูงอัตโนมัตินะฮะในส่วนตัวนี้นะครับรวมไปถึงฮะบริเวณด้านหน้าเองเนี่ยมีเซ็นเซอร์กะระยะให้ด้วยนะครับคันนี้นะครับเป็นชุดแต่งนะฮะตัวสปอร์ตเนี่ยรอบคันเลยทีเดียวนะครับโอเคเดี๋ยวอยากให้ทุกท่านนะฮะได้ดูในเรื่องของตัวพละกำลังไปดูเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่าว่าเครื่องยนต์เขาเนี่ยน่าสนใจนะฮะอย่างไรกันบ้าง หลายๆคนนะฮะอาจจะรู้จักเจ้าตัว TTRS กันแล้วใช่ไหมฮะเช่นเดียวกันฮะคันนี้ครับเขาใช้เครื่องตัวเดียวกับตัว TTRS เลยนะฮะ นะครับตัวนี้ฮะมาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์เบนซิน นะฮะในส่วนตัวนี้นะครับเครื่องยนต์เบนซิน 5 สูบนะฮะแถวเรียงนะครับ 2.5 ลิตรเทอร์โบนะครับ 400 แรงม้า บอกเลยฮะว่าแรงเนี่ยสะใจเพื่อนๆอย่างแน่นอนนะครับโอเคทีนี้คันนี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้าง เดี๋ยวเราตามมาดูพร้อมๆกันเลย เรามาดูด้านข้างฮะ โอเค อันดับแรกครับผ่านยางจะอยากให้ดูยางก่อน เพราะยางอันนี้นะครับเป็นยางที่เบิกใหม่แล้วทั้ง 4 เส้นด้วยกัน เป็นยางของ Continental นะฮะ Sport Compact 7 นะฮะตรงรุ่นนะฮะขนาด 21 นิ้วนะครับเปลี่ยนมาใหม่ให้แล้วเรียบร้อยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็ดีไซน์นะฮะในการแต่งเพื่อนเห็นไหมฮะมีในเรื่องของตัวสเกิร์ตด้านข้างด้วยนะครับเพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับกระจกนะฮะตัวนี้เป็นกระจกพับไฟฟ้าด้วยนะฮะเดี๋ยวนะพับไฟฟ้าด้วยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับตัว Blind Spot ด้วยเช่นเดียวกันนะครับโอเค เดี๋ยวนะฮะปิดไม่สนิทเดี๋ยวแป๊บนึงนะเพื่อนๆนะให้ดูเพื่อนๆดูนิดนึงโอเค อ่ะโอเคนะฮะอ่ะไม่เป็นไรโอเคนะครับอ่ะทีนี้ฮะด้านหลังครับมีอะไรกันบ้างนะครับด้านหลังฮะตัวไฟตรงนี้ฮะไฟเขาเป็นไฟ LED แล้วเรียบร้อยนะฮะทั้งหมดนี้เลยนะครับมอพร้อมกับตัวท่อคู่นะฮะท่อหัวปลายท่อฮะสีดำนะฮะดูดุดันมากๆเลยแล้วนี่ฮะเพื่อนๆฮะตรงนี้แต่งเนี่ยลายเนี่ยสวยมากๆเลยนะฮะดูดุดันมากๆนะฮะในส่วนตัวนี้นะฮะเห็นไหมฮะแล้วก็มีเซ็นเซอร์หลังให้ด้วยนะฮะในส่วนตัวนี้นะครับและที่สำคัญฮะลดราคาขนาดนี้แน่นอนครับมีในส่วนของตัว kick sensor ให้ด้วยอยู่แล้วนะฮะตัวนี้นะครับเป็นการอำนวยความสะดวกให้เพื่อนๆด้วยนะครับนะโอเค นะฮะแน่นอนฮะมันสามารถเปิดปิดนะครับฝาท้ายไฟฟ้าได้เช่นเดียวกัน นะครับนี่ฮะเราก็สามารถปิดนะฮะตามปกติได้เหมือนเดิมด้วย นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันบ้างดีกว่าฮะว่าด้านในเนี่ยน่าสนใจอย่างไรนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่นั่งด้านในกันบ้างดีกว่านะครับ คันนี้ฮะเพื่อนๆฮะแม้ว่าเขาจะเป็นในส่วนของตัว SUV นะครับแม้ว่าจะเป็น SUV นะไซส์กระทัดรัดก็ตามนะครับแต่ว่าที่นั่งด้านหลังเองเนี่ยก็ยังเพียงพอนะฮะในการนั่งเดินทางได้อย่างสบายๆนะครับโอเคคันนี้นะครับมาพร้อมในส่วนของตัวเครื่องเสียงนะฮะของตัวแบ่งเรียบร้อยแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะฮะดังนั้นฮะได้สุนทรียภาพนะครับในการขับขี่ในการฟังเพลงอย่างแน่นอน รวมไปถึงครับเพื่อนๆสังเกตนะบริเวณตรงที่จับประตูและตรงที่เปิดประตูเพื่อนสังเกตไหมฮะดีไซน์เขานะครับออกแบบเนี่ยรับกันเนี่ยได้ดูแบบดุดันมากๆเลยนะฮะดูหล่อดูเท่สุดๆเลยนะครับรวมถึงตัวเบาะนะครับเบาะที่นั่งด้านหลังตรงนี้นะฮะออกแบบไปในส่วนของตัวสไตล์รังผึ้ง นะครับก็ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะฮะในส่วนตัวนี้แล้วที่สำคัญนะลดราคาขนาดนี้เพื่อนๆนะเบาะด้านหลังฮะเขาสามารถปรับได้ด้วยนะเดี๋ยวนะ มันต้องสตาร์ทก่อนนะฮะตัวนี้แป๊บนึงนะ ด้านหลังมันจะปรับเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับในส่วนตัวนี้นะฮะโอเครู้ไปถึงฮะเขายังมีที่เก็บของด้านหลังตัวนี้เพื่อนๆด้วยนะสำหรับใครที่นั่งอยู่เห็นไหมฮะ แล้วก็ตัวแอร์ด้านหลังนะฮะเป็นแอร์ 3 Zone นะครับสามารถปรับ manual ด้านหลังตรงนี้เพิ่มเติมได้โดยเช่นเดียวกันฟังก์ชันเขาเองก็ไม่น้อยนะฮะโอเคถือว่ามาครบในระดับหนึ่งเลยทีเดียวอ่ะเดี๋ยวเราไปดูบริเวณด้านหน้ากันบ้างครับว่าด้านหน้าคันนี้เนี่ยมีอะไรน่าสนใจเพิ่มเติมกันบ้าง เพื่อนๆฟังเสียงเขานะเสียงเขาจะนุ่มแล้วก็เพราะมากๆนะฮะคันนี้นะครับโอเค นะฮะคันนี้ฮะอย่างที่บอกแล้วนะครับว่าเขาแต่งเนี่ยเป็นสไตล์สปอร์ตทั้งภายนอกและก็ภายในนะครับภายในเองเนี่ยตัวคอนโซลนะฮะก็จะแต่งเป็นตัวลายคาร์บอนนะครับในส่วนตัวนี้นะฮะแล้วก็มีตัวในส่วนของตัว Alcantara เห็นไหมฮะตัวนี้นะครับดูดุดันมากยิ่งขึ้น รวมถึงตัวพวงมาลัยก็เช่นเดียวกันครับเป็น Alcantara ทั้งวงเลยนะฮะแล้วก็มีการเดินด้ายสีแดงด้วยนะครับดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเป็นพวงมาลัยท้ายตัดนะฮะมีโลโก้ RS ตัวนี้อยู่นะครับโอเคนะฮะฟังก์ชันของเขานะครับตัวหน้าจอเนี่ยเป็นตัวหน้าจอ touch screen แล้วเรียบร้อย นะครับแล้วก็มีฟังก์ชันนะฮะ standard นะฮะพื้นฐานนะครับก็จะเป็นตัวฟังเพลงนะครับรับโทรศัพท์นะฮะ navigator นะฮะหรือในการ setting นะฮะของตัวรถเองก็ตามนะครับคันนี้เองเนี่ยก็มาพร้อมแล้วด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็โหมดในการขับขี่ครับเพื่อนๆสามารถปรับโหมดในการขับขี่เนี่ยนะฮะตามใจชอบได้เลย ถ้าเกิดต้องการแบบประหยัดนะฮะก็ปรับเป็นส่วนของตัวefficiency ได้นะฮะหรือปรับเป็น comfort นะฮะเป็น auto เป็น dynamic ขึ้นอยู่กับความชื่นชอบนะฮะในการขับขี่ของเรา รวมไปถึงฮะถ้าเกิดว่าตอนไหนเราอยากซิ่งใช่ไหมเพื่อนๆฮะเราสามารถปรับโหมดพิเศษได้ด้วยนะฮะมันจะมีในส่วนของตัว RS Mode เป็น RS1 กับ RS2 นะครับซึ่งตัวโหมดตัวนี้มันจะเรียกว่าเป็นการรีดในเรื่องของตัวพละกำลังเนี่ยของตัวรถออกมาได้อย่างเต็มที่เลยนะครับปล่อยขุมพลังเนี่ยออกมาได้แบบสุดๆเลยทีเดียวนะครับในส่วนตัวนี้นะฮะโอเค นะครับนั้นใครที่ชื่นชอบนะฮะในของความเร็วครับปรับโหมดได้อย่างสบายๆเพราะอย่างที่บอกไปแล้วว่ารถคันนี้เนี่ยมันเป็นรถอเนกประสงค์ที่ตอบโจทย์การใช้งานเนี่ยได้หลายรูปแบบมากๆนะครับโอเคพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะฮะพร้อม paddle shift แล้วเรียบร้อยนะครับสามารถ control ตัวระบบเนี่ยตัวมาตรวัดนะฮะและตัวระบบเนี่ยได้ทั้งหมดเลยนะครับโอเคแล้วไม่พอฮะคันนี้นะครับยังมีในส่วนของตัวซันรูฟให้เพื่อนๆด้วยนะ เกิดบางทีต้องการรับแสงใช่ไหมฮะแล้วก็เปิดม่านตัวนี้ขึ้นมาได้นะฮะมีตัวซันรูฟให้ด้วยนะครับโอเค อ่ะแล้วคันนี้นะฮะตัวเลขไมล์ไม่แน่ใจว่าเมื่อกี้นี้เพื่อนๆได้มองเลขไมล์กันทันไหมนะครับเลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ 24,000 นิดๆเท่านั้นเองนะครับรถคันนี้นะฮะยังมี warranty เหลือยาวๆถึงเดือน 5 ปี 2026 รถออกศูนย์ Audi Thailand นะครับสิ่งที่น่าสนใจของคันนี้นะฮะคันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเหมาะกับครอบครัวขนาดเล็กนะครับรวมไปถึงนะฮะไม่ว่าจะเป็นหนุ่มโสดนะฮะหรือเป็นหญิงโสดก็ตามเพราะผู้ชายขับได้ครับผู้หญิงเองก็ขับดีเช่นเดียวกันนะคันนี้นะฮะเพราะว่ามันเป็นที่ตอบโจทย์ครับไม่ว่าจะขับในสภาพนะฮะแบบไหนก็ตามนะครับจะขับในเมืองซิ่งซิ่งคันนี้ก็ตอบโจทย์เพราะว่ามันเป็นตัว SUV ยกสูงเพื่อนๆไปเจอหลุมเจอฝาท่อฮะมันหลบหลีกได้อย่างสบายๆเลยหรือเราต้องการทำความเร็วนะฮะต้องการซิ่งเนี่ยแล้วก็ปรับเป็นตัว RS Mode ฮะมันเร่งความเร็วเพื่อนๆได้สบายๆกับ 400 แรงม้า ได้อยู่แล้วนะครับตัวนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์อย่างแน่ๆเลยนะครับโอเคนะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่กำลังมองหารถอเนกประสงค์นะครับเป็นรถ SUV ขนาดเล็กแล้วใช้งานนะครับได้ทุกสภาพแวดล้อมเนี่ยคันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์เพื่อนๆอย่างแน่นอนและที่สำคัญฮะคันนี้ฮะราคาเนี่ยประหยัดกว่ามือหนึ่งครับเกือบ 500,000 บาทเลยทีเดียวเพื่อนๆคนไหนกำลังมองหารถนะฮะที่ขุมพลังนะฮะแรงขนาดนี้แล้วตัวจี๊ดขนาดนี้บอกเลยว่าคันนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมต้องการสอบถามเพิ่มเติมฮะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับหรือติดต่อฝ่ายขายของเราได้เลยนะครับ